กราบ กราบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พอลมมันเชยมา หอมมาลา นาอ่อนสอน หอมอ่อนหน้าวอนใจ เรามาไป เถิดหมู่เอ๋ย ไปเอ๋ยเรามาไป เก็บดอกไม้ มาบูชา พอลมมันเชยมา กินสาบา หอมทวนลม กลิ่นหอมระทวนลมเด็ดมาดมก็ชื่นใจ มองดูภูผาบานงามหลากล้านตามไปนา มาลา ดวงดอกไม้เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธที่ได้ตรัส รู้มา มาลา ดวงดอกไม้ เอาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรมที่ได้งามบำเพ็ญมา มาลา ดวงดอกไม้ เอาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ที่ได้ทรงพระวินัย ข้าขอ ปานบน้อมพร้อมทั้งผู้ผู้ มีคุณ ขอจงนำบุญแก้วแก่พวกข้า ทั้งหลายเถิด อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสิเรนะสุคติงยันติ สิเรนะโภคสัมปทา สิเรนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ก็อ้าวขอ เอา ทางคณะกรรมการของเขาก็นำผ้าเข่ามาเลย เออนำผ้าเข่ามาอ่ะเข้าที่เลยขอบคุณนะ เอาผมที่ทำความเข้าใจเดี๋ยวเพราะว่าเอาผ้าเข่ามาวางไว้ นี่ทั้งสิบผ้า เออแล้วก็ให้ เอ่อท่าน คนนำทางชุมชนนี่นะอยู่ทางหน้าเจ็ดนายอำเภอหรือผู้ใดแล้วก็ท่านเอ่อนี่สิมาให้ มาท่านจะจับถวายเออไว้จับตอนที่ถวายพระเขาว่างว่างไปฟัง ว่างไว้ทางหน้าวันที่นี้จะให้พวกคนลงนมพอจะกล่าวคำถวายภัตตาหารสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็จะให้คุณลงทั้งสองท่านเอายกไปถวายพระพุทธเจ้าเงินเอามา นั่งนั่งที่เขาบอกเออนั่งนี่นะเออนั่งข้างหน้านี่นะเอามานี่เพราะว่าเอาเก้าอี้มานั่งนี่เออให้จัด อ่า เราก็มาไกลๆมาไกลๆเพราะว่าเสียนั้น เอาเก้าอี้มาจากสิบตัวเพราะว่า
ครับเดี๋ยวเจ้าที่เรานะครับยกเก้าอี้มาสิบตัวก่อนนะครับผม
เอามาสิบตัวนั่ง
จัดตามให้ตรงกับ
เออตรงกันกับผ้า
ผ้าขาวด้วยนะครับผม
เออ
ขออนุญาตจัดให้ตรงก่อน
ก็เหมาะสม
ครับ